สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีมีดหลวงพ่อลุง มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว สิบสาม นิ้วนะคะ สิบสาม นิ้วกว่าๆด้ามรวมฝัก สิบสาม นิ้วกว่าๆเฉพาะมีดนะคะ เก้า นิ้ว รัดด้วยหวายนะคะทุกท่าน ช่างยุบต้นๆ ช่างยุบกลางๆนะคะ ค่ะรัด อันนี้รัดด้วยโลปิเนียมฝาขาวินโต ด้ามไม้นะคะ ด้ามไม้ รัดด้วยโลมิเนียมขาปินโต ค่ะ ดูความเก่าของมีดนะคะ ยาวทรงประหลดนะคะทุกท่าน ค่ะ จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชม อย่างช้าๆนะคะ เรามาชมข้างในกันนะคะ ทรงประหลดนะคะทุกท่าน ค่ะ นี่เขาเรียกทรงประหลด หลวงพ่อลุ่งเขาจะท่านจะฝังกระตุดไว้นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อลุ่งท่านจะฝังกระตุดไว้ค่ะ ลายสวยงามลึกนะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดมีใจรัก ก็โทร <coughs> เบอร์ไลน์ทั้งเบอร์ติดต่อมาได้นะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ไม่สูงมาก ค่ะ ดูความเก่า เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เข้มขลังพกไปไหนมาไหนหรือบูชาไว้ติดบ้านติดรถ ไปไหนมาไหนลมพัดลมเพ ป้องกันพวกผีปีศาจหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามานะคะ ค่ะ ทรงประหลดนะคะทุกท่าน ให้ท่านได้รับชม ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ ท่านใดมีใจรักนะคะ โทรสอบถาม เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน ศูนย์แปดหนึ่ง สามสามห้า หกเก้าสองแปด นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ